สวัสดีครับ พบกับผมช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกเด้อครับ มื้อนี้ก็จะพามาขัดสีพระใหญ่นะครับ พระใหญ่องค์ปฐมนะครับ หน้าตัก 11 เมตรนะครับ อันนี้ก็อยู่วัดไตรสิกขาทลามลตารามนะครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ทำการฉาบนะครับ ตอนนี้ก็มาทำการขัดสีนะครับ ขัดสีก็อันดับแรกก็เริ่มเลยนะครับ เริ่มจากการขัดกระดาษทรายนี่แหละครับ เอากระดาษทรายเบอร์ 80 มาขัดทรายออกจากพื้นผิวปูนนะครับ เพื่อจะบ่ให้มีทรายนะครับ ทรายโผล่ออกมา หลังจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำนะครับ รดน้ำเพื่อให้มันเปียกนะครับ เพื่อบ่ให้พื้นผิวมันแห้งเกินนะครับ เพราะว่าเราจะทำการขัดสีโดยใช้เคมีโป๊นะครับ เคมีโป๊ ATM นะครับ ทำการกรีดลงไปในผิวงานนะครับ โดยเราจะใช้แผ่นโฟมกันกระแทกนะครับ ความหนาของแผ่นโฟมอยู่ที่ 5 มิลกับ 10 มิลนะครับ เป็น 2 ขนาดนะครับ เคมีโป๊ที่ใช้เราก็ใช้ของ ATM นะครับ เป็น ATM โป๊ฝาผนังครับ แล้วเราก็ทำการขีดนะครับ ขีดและฉาบไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนแผ่นโฟมกันกระแทกเนี่ย เราสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ตามแอปส้มแล้วก็แอปดำนะครับ เป็นโฟมกันกระแทกนะครับ ส่วนที่ผมอยู่นี่ครับ มีความสูงอยู่ที่ 22 เมตรนะครับ จากพื้นของภูเขานะครับ หลังจากที่เรากรีดเรียบร้อยแล้วเนาะครับ เราก็มาทำการขัดนะครับ โดยการนำน้ำนะครับ มาขัดเพื่อให้เคมีโป๊นะครับ ละลายเร็วและก็ขัดลงเร็วนะครับ หลังจากที่เราขัดได้พอประมาณแล้วครับ จากนั้นเราก็ทำการกรีดอีกรอบหนึ่งนะครับ กรีดอีกรอบหนึ่ง โดยใช้เกรียงโป๊เฮานี่แหละครับ กรีดเพื่อให้มันเรียบนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันบ่ค่อยเรียบปานใดนะครับ เราจะใช้เกรียงเพื่อทำการกรีดเพื่อให้มันเรียบนะครับ หน้ามันเรียบขึ้น แล้วก็ทำการขัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขัดน้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ได้ความเรียบนะครับ หลังจากที่เราขัดน้ำนะครับ เราก็มาทำการขัดเป็นกระดาษทรายแบบแห้งนะครับ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์ 100 นะครับ เพื่อทำการขัดให้มันเรียบนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการขีดหูแล้วก็ขัดหูต่อไปนะครับ หูฝั่งขวาแล้วก็หูฝั่งซ้ายนะครับ ขัดลงมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ค่อยๆขัดไปนะครับ ส่วนด้านหน้าพระนะครับ เป็นศาลาเสียงทองนะครับ ของพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญนะครับ วัดไตรสิกขาทลามลตารามนะครับ อำเภอคำตากล้านะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นสีขาวนะครับ สีขาวที่เป็นเคมีโพนะครับ ตัวนี้บ่แม่นสีรองพื้นเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นเคมีโพ ATM นะครับ จากนั้นก็เฮาก็มาทำการขัดด้วยเครื่องนะครับ ขัดด้วยเครื่องเพื่อให้ผิวเรียบเนียนนะครับ ทำการปั้น ปั้นด้วยเครื่อง ปั้นจนเงาหมดแล้วครับ ส่วนกระดาษทรายที่อยู่เครื่องเฮานะครับ จะเป็นเบอร์ 60 กับเบอร์ 80 นะครับ เพื่อจะทำการขัดนะครับ ถ้าใช้เบอร์ละเอียดเกินไปมันก็นานลงนะครับ นานขัดลงครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาทำการพ่นสีรองพื้นนะครับ สีรองพื้นกับสีเคมีโพเป็นสีเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ใช้สายตาเบิ่งเอานะครับ ต้องพ่นให้ทั่วๆแล้วครับ ส่วนที่เห็นเป็นแท่งนี่เป็นแท่งล้อฟ้านะครับ เป็นสายล้อฟ้า สายล้อฟ้าที่ทางวัดเพิ่นติดตั้งไว้นะครับ มองจากด้านล่างกะ ตอนนี้ผมกรีดเคมีโพไปครึ่งองค์แล้วนะครับ แล้วก็ทำการขัด บ่ได้ขัดแต่ผมเพิ่นละครับ อันนี้ทำการปั้นนะครับ โดยช่างคิวนะครับ ช่างคิว ช่างคิวบ่อึดเวียก ส่วนช่างศิลป์ทำสวยกะแนมเบิ่งหมู่ปั้นเสยนะครับ อันนี้กะบ่อึดเวียกอีหลีครับ อันนี้ อันนี้เป็นน้องชายนะครับ น้องชายทำการฉาบแขนนะครับ แขนทางขวา โดยใช้เขียงฉาบนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่กว้างนะครับ เราจะใช้เขียงฉาบเอานะครับ หลังจากนั้นเราก็พ่นสีขาวจริงนะครับ สีขาวจริง ผมผสมสีเหลืองใส่ให้เป็นสีครีมนะครับ เพื่อจะมีความแตกต่างจากสีขาวนะครับ เพื่อให้แตกต่างออกจากสีขาวรองพื้นนะครับ มันจะบ่สับสนในการพ่นสีนะครับ แล้วก็จากที่พ่นสีขาวจริงแล้วเราก็มาทำการพ่นสีรองพื้นสีทองนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ AG33 นะครับ ของฮาโตนะครับ มาทำการพ่น AG33 เนี่ยแค่รอบเดียวนะครับ พ่นรอบเดียว แต่ก็ต้องพ่นให้หนาๆ นะครับ เราทำการพ่น AG33 สีเหลืองเข้าไปก็มันจะเป็นเงาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เงาแดดนะครับ เงาแดด จากที่เราพ่นสีเหลืองแล้ว เราก็มาทำการพ่นสีทองในวันต่อไปนะครับ สีทองนี่เป็นสีทอง BJ9009 นะครับ ของฮาโตนะครับ เราก็ทำการพ่นไปนะครับ อย่างต่ำสองรอบนะครับ อย่างต่ำสองรอบ เพื่อให้เกิดความเงางามนะครับ อันนี้ก็ช่างก็ทำการพ่นลงไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เพื่อทำการลื่นนั่งร้านลงไปทีละน้อยนะครับ นี่ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ทำการขัดอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าข้างบนทำการพ่นสีแล้วนะครับ ค่อยๆ ขัดลงมาเรื่อยๆ นะครับ แต่ด้านบนก็ยังทำการพ่นสีอยู่คือเก่านะครับ ส่วนที่เราขัดแล้วเราก็เริ่มทำการพ่นสีนะครับ พ่นสีจะเป็นสีขาวรองพื้นนะครับ สีขาวรองพื้นแล้วก็เป็นสีขาวจริง จากสีขาวจริงก็จะเป็นสีรองพื้นสีทอง AG33 นะครับ แล้วก็ค่อยลงเป็นสีทอง BJ9009 นะครับ ไปตามระดับชั้นกันนะครับ ส่วนทางนี้กำลังทำการขัดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการเคลือบเงานะครับ เคลือบเงาโดย A100 นะครับ ของ CIC นะครับ A100 CIC นี่บ่ต้องผสมหยังครับ บ่ต้องทำการผสมโดยใช้น้ำยาผสมแบบยากนะครับ อันนี้เราซื้อมาแล้วก็เทใส่กาแล้วก็พ่นเลยนะครับ เคลือบเลยนะครับ ส่วนตอนนี้กำลังทำการพ่นสีจริงนะครับ ที่เป็นสีครีมนี่ครับ เอาสีครีมเป็นสีจริงนะครับ จากที่พ่นสีครีมให้มันทั่วนะครับ พ่นให้มันทั่วแล้วก็ทำการพ่นสีเหลือง AG33 เนี่ยนะครับ ของสีรองพื้นสีทอง 5 ตัวนะครับ ส่วนสมาชิกที่มาทำการขัดสีพระนะครับ มีอยู่ประมาณ 7 คนนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับ เป็น 7 คนนะครับ ตอนนี้ก็ทำการแกะตานะครับ แกะตาเพื่อจะทำการเขียนตานะครับ ของแต่ละข้างนะครับ อันตาขาวนี่เป็นเปลือกหอยมุกนะครับ พวกเปลือกหอยมุกใหญ่ ส่วนตาสีดำนี่เป็นนิลนะครับ นิลดำ นิลดำใหญ่นะครับ ช่างก็ได้ทำการเขียนตานะครับ เขียนตาทั้งสองฝั่งนะครับ ทำการแคะและก็เขียนนะครับ ส่วนด้านบนก็เริ่มทำการรื้อนั่งร้านนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าช่างได้ทำการเคลือบ A100 เรียบร้อยนะครับ A100 เคลือบให้มันเงาแล้วครับ เราทำการรื้อนั่งร้านนะครับ ลงเป็นส่วนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมองเห็นข้างบนประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการเขียนตาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดอุณาโลมเรียบร้อยนะครับ เขียนตาเรียบร้อย เปิดอุณาโลมเรียบร้อยนะครับ อุณาโลมกับทับทิมบักใหญ่นะครับ แล้วก็มีเพชรล้อมนะครับ ล้อมสีขาวๆเนี่ยเป็นเพชรนะครับ เพชรล้อมอุณาโลมนะครับ ส่วนตอนนี้ผมอยู่ยอดของศาลาเสียงทองนะครับ เพื่อซูมมาเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำการขัดมือเรียบร้อย หลังจากที่เราขัดแล้วเราก็ทำการพ่นสีลงมาเรื่อยๆนะครับ หน้าตาของพระพุทธองค์ปฐมนะครับ จะสวยอิ่มเอิบแบบนี้แหละครับ เป็นประกายนะครับ มองจากด้านข้างก็จะเบิ่งแล้วว่าเพิ่นแย้มพระโอษฐ์นะครับ แย้มนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการติดกลีบบัวนะครับ ทำการเชื่อมกลีบบัว โดยทีมงานช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกนะครับ อันนี้เป็นช่างจิงโจ้ทะเลนะครับ จิงโจ้ทะเล ทำการเชื่อมนะครับ เพื่อให้กลีบบัวติดอยู่นะครับ ติดอยู่แบบบ่ให้กลีบบัวหล่นนะครับ เราจะทำการเชื่อม และการเจาะโดยสว่านนะครับ เจาะโดยสว่านแล้วก็ทำการโบกปูนนะครับ แปะปูน แปะปูน ส่วนกลีบบัวที่เราหล่อมานะครับ เราจะมีเหล็กโผล่ไว้นะครับ เพื่อทำการเชื่อมนะครับ หลายคนอาจจะถามนะครับว่าเชื่อมแบบใดนะครับ อันนี้ช่างทำการเหลือเหล็กไว้ตามขอบบัวนะครับ แล้วก็ทำการโดยใช้คีมนะครับ หนีบเหล็กเพื่อให้เห็นเหล็ก ทำการเชื่อมนะครับ เพื่อจะให้ติดกลีบบัวได้ง่ายนะครับ แล้วก็ช่างก็มาแพนกล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าองค์พระนะครับ กลีบบัวก็ติดก็ใกล้สิแล้วนะครับ อันนี้ทำการแปะปูนแล้วก็แต่งขอบไว้นำนะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นฮูนะครับ เราจะทำการกรอกปูนลงไปนะครับ ผสมปูนแบบเป็นน้ำนะครับ ลงไปในช่องนะครับ เพื่อ อันนี้จะเป็นการเทกลีบบัวนะครับ เราติดแล้วก็ทำการนำปูนมาเทรอบกลีบบัวนะครับ เพื่อให้กลีบบัวมันติดแน่นนะครับ ส่วนปูนที่เราใช้เทกลีบบัวนี่เป็นปูนปอร์ตแลนด์นะครับ เป็นปูนเทโดยเฉพาะนะครับ ส่วนด้านศาลาเสียงทองเฮาก็มุงกระเบื้องแล้วแล้วนะครับนี่ ตอนนี้เพิ่นก็มุงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ช่างกำลังทำการพ่นสีนะครับ ช่างศิลป์ทำสวย พ่นสีกลีบบัวแล้วก็พ่นสีพระนะครับ สีกลีบบัวนี้ที่เห็นเป็นสีครีมนี้มันเป็นสีขาวจริงนะครับ เพราะว่าเฮาขัดเคมีโป๊มันเป็นสีขาว แล้วก็เฮาใส่สีขาวรองพื้นพ่นรอบนึง แล้วก็ใส่สีขาวจริงพ่นเป็นรอบที่สองนะครับ จากนั้นเฮาก็มาทำการพ่นสีชมพูนะครับ ลงไปในกลีบบัวนะครับ เพื่อให้เป็นมิตินะครับ กลีบบัวเฮาจะไล่สีจากสีอ่อนนะครับ ไปหาสีขอบบัวน่าจะเป็นสีชมพูแบบอมม่วงนะครับ พระเฮาก็ได้ทำการพ่นสีทองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังพ่นสีกลีบบัวนะครับ เฮาก็ทำการรื้อนั่งร้านเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อันเสร็จเรียบร้อยนะครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่างต้อมสกลคนบ่อึดเวียกเด้อครับ ขอบคุณครับ